กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผมผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ในนามฮิมุระไทเคนชินก็มีงานดาบคาตานะลูกครึ่งญี่ปุ่นจีนนะครับหรือญี่ปุ่นอย่างจีน Japan and China นั่นเองนะครับ แต่คนจีนจะรู้จักกันดีนะครับกับดาบเล่มนี้ในนามว่าวูเต้า วูเต้า อะไรประมาณนี้นะครับผมออกเสียงไม่เป็นนะฮะหอหีบวอแหวนสระอูไม้เอกแล้วก็ตอเต่าสระเอานะครับหรือตอเต่าไม้เอกสระอาวอแหวนนะครับวูเต้าวูเต้านะฮะก็คือดาบลูกครึ่งจีนแบบญี่ปุ่นนั่นเองนะครับชุดดาบเล่มนี้นะครับฝักและด้ามทำจากไม้มะเกลือแท้ทั้งเซตนะครับทั้งเล่มเลยทั้งฝักและด้ามนะครับประดับ fitting โลหะผสมอลลอยแกะลายมังกรรายละเอียดแบบดาบราชองครักษ์พระแพรแดงเลยนะครับอ่าเป็นดาบระดับองครักษ์เลยนะครับแบบนี้หรือแม่ทัพนะครับที่จะใช้ได้ปิ้งนะฮะมาดูใบดาบกันนะครับใบดาบเป็นเหล็กอะไรใบดาบเล่มนี้เป็นเหล็ก ที สิบ โครงสร้างมารุฮามอนกุโนเมะขัดใสนะครับฮาบากิเป็นทองเหลืองแท้นะครับแกะลายแบรนด์นาตะไทชิเลยนะครับดาบเล่มนี้มีความ balance เบานะครับด้วยเนื่องด้วย fitting ช่วยหน่วงด้ามจับนะครับนี่เห็นไหมครับสวยงามปลายดาบลับคมหักมุมคิสกิเทียมนะครับแต่ฮามอนแท้ขัดใสสวยๆแบบนี้เลยเปิดคมพร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ fitting ทุกจุดนะครับประดับมุกนะครับประดับมุกสีฟ้าหรือมุกมังกรนั่นเองท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามร้านไทยเคนชินของเราเข้ามาได้เลยนะครับเพราะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับดาบเล่มนี้ถือว่าเป็น Limited Rare Item เกรดพรีเมียมเริ่มต้นนะครับราคาเบาๆนะฮะราคาเบามากนะครับอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ห้าพันหกร้อย บาทพร้อมส่งฟังไม่ผิดครับกับดาบสเปคแบบนี้นะฮะ fitting คมเนียนกริบเลยนะครับเพราะว่าหล่อบล็อกแกะพิมพ์มาจากงานดาบราชองครักษ์ของจีนจริงๆเลยนะครับติดต่อ